แล้วก็หลวงพ่อสิน 500นะครับ
มันไม่พันกันสมัยว่ามันขึ้นไทยขึ้นมัน
อนุโมทนาบุญขอบคุณ
ยังว่ามัน
ขึ้นมันเลยว่า
ในยังพระคุณเจ้าด้วยนะครับ
สาวไอ้ต้นมาลอยพันหวังเลยเลย มีอะไรยังควรเลย
รอบที่3มีคนสอนเลย4 5 6 7เหลือปลา7ตัวครับ13คะแนน
คุณตาตะบ่าวคุณตา หางยาวนี่
ลองหางเนี่ย
กระไทยอยู่นั่นนี่
ใช่นั่นเออ
เออ
ใครทำฝาไม่ต้องแบบพลันมันถามใครทำฝา ขอทำ
เออ กระไทยอย่างกันต่างก็อย่างกันจะจำได้เต้นตามจังหวะจริงมีว่าใครเต้นได้ เออมีว่าใครเต้นได้มีว่าตาเจ้าเดียวว่าเต้นตามจังหวะจังหวะได้
ก็ใส่หมดเลย
นี่วันนี้มันจะกลับไปนอนบ้านยังไงเนี่ย
วันชัยจอปีลา
นะ
เอา7-2เลยวันชัยเด้อ7-2 7-2
ไปนอนบ้านแล้ววันนี้พ่อ
7-2โอเค
แต่ลืมทิ้งเลยพอมารับ
เดี๋ยวนี้ไปหวาน 7-3 เจ็ด ใช้
ไปอ่ะ
เอาอีกแล้วขอพรหลวงพ่ออีกแล้ว
จะเดินกลับแล้ว
รอบนี้ลง
พอก็ได้ สัก
วันชัยรอบที่แล้วได้ไป ปลาไปหลายตัวอยู่ รอบนี้จะเต็มบ่วงหรือเปล่า เรามาดูกันลีลา รอปลาผุดกำลังแนมปลาอยู่ตอนนี้แนมปลาผุดอยู่ เฮ้ยเอาอีกแล้ว อีกแล้วใจแล้วปลาอะไรวะ มันปลากระดีไม่รอดมันพุดปล่อยแล้วไป เอา โอ้ โอ้ยต้องกราบตาแดงเลย ต้องกราบตาแดงเลย ป๋ากำลังเข่าเมาป๋ากำลังเข่าเมาเออตีหัวตะกี้แล้ว เขาเมาเลยไอ้นี่เขาเมาเลย